สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 นะครับทั้ง 4 ห้องนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันนะครับในเรื่องของความแตกต่างของงานทัศนศิลป์ในแต่ละยุคสมัยของ วัฒนธรรมสากลกันนะครับ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 32โอเคนะครับ นักเรียนดูภาพนะครับนักเรียนคิดว่าผลงานชิ้นใดคือศิลปะของอียิปต์ครับ ใครตอบได้บ้าง
ภาพที่สองครับ
ภาพที่2นะครับ ถูกต้องนะครับภาพที่2เป็นผลงานศิลปะของอียิปต์นะครับเก่งมากเลยนะครับ ต่อมาดูนะครับเนื้อหากันนะครับงานศิลปะหรืองานทัศนศิลป์สากลเนี่ยในแต่ละยุคเนี่ยก็ มันจะมีแบบฉบับมีเอกลักษณ์ มีรูปแบบคุณค่ามีจุดแล้วก็แรงบันดาลใจการสร้างสรรค์ ที่ แตกต่างกันนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ใครมีหนังสือนะครับก็เปิดหนังสือดูได้เลยนะครับเปิดไปที่หน้า103นะครับความแตกต่างของงานจิตรกรรมนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของความแตกต่างของงานจิตรกรรมในแต่ละยุคนะครับ เรามาเริ่มที่ นะครับดูเลยนะครับก็จะมีอะไรบ้างครับ ถ้าหนังสือเนี่ยหน้าแรกเลย103ก็จะเป็นเรื่องของยุคของเมโสโปเตเมียนะครับนะครับแล้วก็อะไรครับต่อมาก็จะเป็นอียิปต์นะครับกรีกโรมันโรมาเนสนะครับกอธิกนะครับแล้วก็ศิลปะฟื้นฟูสมัยวิทยานะครับบาร็อกหรือบาร็อกนะครับ แล้วก็โรโกโกนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็คือ ศิลปะคลาสสิกนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจพื้นฐานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจิตรกรรมในแต่ละยุคสมัยกันนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับนะในงาน จิตรกรรมศิลปะยุคเมโส โปเตเมียกันนะครับ ถ้าเกิดในหนังสือเนี่ยก็จะเป็นภาพเดียวกันกับที่ครูลงใน PowerPoint เลยนะครับนะอันนี้คือยุคเมโสโปเตเมียนะครับจะเป็น ภาพจิตรกรรมระบายสีแบบแบนๆนะครับนะไม่มีแสงเงานะครับแบบแบนๆไม่มีแสงเงานะครับ ก็จะเป็นการวาดเรื่องราวเกี่ยวกับ กษัตริย์เทพเจ้านะครับ แล้วก็เรื่องราวของการล่าสัตว์นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเขียนภาพเพื่อประดับตกแต่ง ผนัง นะครับอันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับลักษณะของงานศิลปะแบบเมโสโปเตเมียนะครับนะก็จะวาดลักษณะแบบด้านข้างนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นงานจิตรกรรมนะครับศิลปะอียิปต์นะครับต่อจากเมโสโปเตเมียเลยก็จะเป็นงานจิตรกรรมแบบอียิปต์นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเขียนภาพ โครงสร้างนะครับนะ เกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างนะครับการบูชาฟาโรห์นะครับอยู่ภายในพีระมิดหรือว่าวิหารนะครับก็จะเป็นการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับ บุคคลที่ล่วงลับหรือคือคนตายนะครับเป็นการเขียนภาพในลักษณะเป็นแบนนะครับมีเส้นรอบนอกที่คมชัดนะครับแล้วก็ไม่นิยมนะครับแสดงระยะลึกของภาพไม่นิยมแสดงแบบระยะลึกของภาพนะครับจะเป็นการเขียนภาพแบบเป็นแบนมีระยะเท่ากันหมดเลยนะครับก็จะมีการจัดวางท่าทางคนใน อิริยาบถต่างๆนะครับก็จะเป็นท่านั่งท่านอนท่าเดิน ท่ายืนนะครับในรูปลักษณะนะครับ นะเห็นใบหน้านะครับเพียงด้านข้างเห็นไหมครับจะเห็นรูปลักษณะของเพียงด้านข้างก็คือจะเห็นตาข้างเดียวนะครับมีหูข้างเดียวนะครับจะไม่เห็นแบบลักษณะแบบ ตาสองข้างเต็มดวงนะครับจะนิยมเขียนแบบเห็นแค่ด้านข้างนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเขียนตัวอักษรนะครับควบคู่แล้วหรือการเขียน สัญลักษณ์นะครับหรือสิ่งแทนไปด้วยนะครับนี่คือลักษณะของ งานจิตรกรรมศิลปะแบบอียิปต์ นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับก็จะมีการเขียนอักขระนะครับเขียนตัวหนังสือนะครับแล้วก็อิริยาบถต่างๆ ต่อมานะครับจะเป็นงานศิลปะนะครับของ กรีกนะครับนะศิลปะของกรีกนะครับก็จะเป็นงานจิตรกรรมนะครับของกรีกส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะเป็นสองมิตินะครับลักษณะเป็นสองมิตินะครับซึ่งปรากฏนะครับนะตาม ภาชนะเครื่องใช้ต่างๆนะครับ เป็นพวกเครื่องปั้นดินเผานะครับเช่น แก้วถ้วย นะครับไห นะครับเป็นต้นนะครับนิยมภาพวาด โทษทีนะครับนิยมวาดภาพคนนะครับขนาดใหญ่นะครับนะลงไปในตัว วัสดุนะครับก็ประมาณแบบวาดคนแบบจะเห็นแบบสรีระร่างกายที่กำยำแล้วก็แข็งแรง ต่อมานะครับก็จะเป็นงานจิตรกรรมศิลปะแบบโรมันนะครับ แบบโรมันนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับงานจิตรกรรมแบบโรมัน ก็จะมีการเขียนนะครับนะตามฝาผนังนะครับนะเป็นการเขียนภาพลักษณะแบบ แบบยังไงเขาเรียกแบบว่าผนังปูนเนี่ยยังไม่ค่อยแห้งดีก็เขียนภาพเข้าไปนะครับนะ ในขณะที่ปูนมันยังเปียกอยู่พอเวลาเราเขียนเราแต้มสีลงไปนะครับในขณะที่ปูนยังเปียกอยู่เนี่ยตามผนังเนี่ย เนื้อปูนเนี่ยมันก็จะดูดเอาความชื้นเพราะนั้นมันก็จะดูดเนื้อสีเนี่ยให้จมลึกลงไปในผนังนะครับทำให้ภาพเนี่ย มีการอยู่นะครับอย่างคงทนแล้วก็ถาวรมายาวนานมากเพราะว่ามันไม่ได้แปะไว้ที่ผนังแต่มันโดนผนังเนี่ยดูดเมื่อผนังมันแห้งแล้วมันดูดสีเข้าไปนะครับภาพมันก็จะมีความคงทนนะครับ ในยุค โรมันนี้นะครับก็จะมีการวาดภาพที่เหมือนจริงนะครับมีการใส่มิติแสงและเงา มีการใส่ระยะนะครับตื้นลึกหนาบางนะครับเพื่อให้ภาพนั้นดูมีความสมจริงแล้วก็มีความสวยงามนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นงานศิลปะนะครับโรมันเนสนะครับนะ ศิลปะนะครับโรมันเนสเนี่ยงานจิตรกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพวาดบนผนังนะครับก็จะเป็นภาพวาดเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบพิธีกรรมนะครับในพระคัมภีร์ลักษณะของผลงานก็จะ ไม่ค่อยมีปริมาตรไปถึงว่าความสมดุลนะครับความสมดุลทั้งสองข้างเท่าไหร่นักนะครับนะก็จะเน้นความฉูดฉาดนะครับเน้นในเรื่องของการเขียนคิ้วดวงตาจมูกนะครับสีสันแล้วก็ลายเส้นนะครับให้มันดูมีความน่าสนใจนะครับความสมดุลของการวาดภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนนะครับนะหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย มันจะไม่ค่อยสมดุลกันเท่าไหร่นะปริมาตรนะครับมันจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับ นะมันจะมี เพี้ยนไปนิดหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นงานจิตรกรรมนะครับศิลปะแบบ กอธิกนะครับ งานศิลปกรรมแบบกอธิกเนี่ยก็จะเป็นงานศิลปะที่อยู่ใน การวาดภาพนะครับเช่นเดียวกับงานศิลปะทั่วๆไปที่ผ่านมาแล้วก็คือจะเขียนตามผนัง นะครับตามผนังนะครับแล้วก็ ตามอาคารนะครับแล้วส่วนมากเนี่ยก็จะทำเป็นพวก งานเขาเรียกว่างานอะไร อะไรนะ งานกระจกอะนะครับตัดกระจกออกมาแล้วก็มาติดนะครับเป็นกระจกสี นะครับประดับตกแต่งนะครับก็จะนิยมประดับตกแต่งตามสถานที่สำคัญนะครับก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องของโบสถ์นะครับนะวิหารอะไรพวกนี้นะครับ และนี่นะครับก็เป็นงานจิตรกรรมนะครับในสมัย ยุคสุดท้ายนะครับช่วงท้ายของศิลปะ กอธิกนะครับงานจิตรกรรมก็จะได้มีการพัฒนาขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็จะเน้นในเรื่องของเนื้อหา นะครับ ความเป็นมาความเป็นไปของสังคมในยุคสมัยนั้นนะครับแล้วก็เริ่มมีการใช้สีใช้มิติเข้ามานะครับนะ ทำให้ผลงานนั้นดูมีความ น่าสนใจ ต่อมานะครับก็จะเป็นงานจิตรกรรมศิลปะสมัยฟื้นฟูวิทยานะครับนะงานจิตรกรรมสมัยนี้ก็จะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนานะครับนะ น้อยลงมานิดหนึ่งนะครับนะในสมัยต่างๆต้นๆเนี่ยก็จะเป็นอิงเกี่ยวกับเรื่องศาสนาแต่ในยุคศิลปะฟื้นฟูวิทยาเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของศาสนาเนี่ยน้อยลงนะครับนะแต่กลับเน้น ในเรื่องของชีวิต ความเป็นอยู่สังคมปัจจุบันมากกว่านะครับจะมีการนำเอา ตำนานของกรีกโรมันนะครับเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นผลงานจิตรกรรมนะครับ นะแล้วก็มีความเขียนนะครับเสื้อผ้าเนี่ยให้มันดูพลิ้วไหวดูอ่อนช้อยดูสมจริงนะครับดูนุ่มนวลนะครับดูน่าจับน่าสัมผัสนะครับอันนี้ก็จะเป็นศิลปะสมัย ฟื้นฟูนะครับศิลปะวิทยานะครับเห็นไหมครับผลงานก็จะมีความเนียนมีความนุ่มนวลนะครับมีความสวย นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของศิลปะแนว นะครับฟื้นฟูนะครับศิลปะวิทยาอยู่นะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็นเรื่องน่ารู้นะครับนะ แม่พระแล้วก็ จันแอนนะครับก็จะเป็นผลงานของ อัจฉริยะนะครับลีโอนาร์โด ดาวินชีนะครับเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งนะครับในสมัยศิลปะนะครับฟื้นฟูนะครับนะศิลปะวิทยาก็จะมีความสามารถรอบด้านเลยนะครับเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับมีความสามารถรอบด้านเก่งทุกด้านเลยนะครับเป็นทั้งศิลปินนะครับเป็นทั้งนายแพทย์เป็นทั้งสถาปนิกเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็น วิศวกรนักประดิษฐ์นักดนตรี แล้วก็นักดาราศาสตร์ดูดาวด้วยนะครับคือเป็นบุคคลสำคัญของโลกเลยเก่งรอบด้านเลยนะครับนะครับ เลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยเก่งทุกด้านเลยครับนะศิลปะก็เป็นเลิศแล้วก็เป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์เป็นเลิศหลายแขนงมากดนตรีก็เก่งนะครับนะผลงานศิลปะที่ทรงคุณค่าที่สร้างชื่อเสียงที่สุดนะครับก็คือ ผลงานจิตรกรรมนะครับซึ่งมีเอกลักษณ์นะครับก็คือผลงานชิ้นนี้เองนะก็คือแม่พระนี่เองนะเป็นผลงานที่โดดเด่นแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับ เลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น งานนะครับจิตรกรรมนะครับศิลปะสมัยบาโรกหรือบาร็อกนะครับ งานจิตรกรรมนะครับในสมัยนี้ก็มีการพัฒนานะครับรูปแบบนะครับที่เป็นธรรมชาติกลายเป็นผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นในเชิงเหมือนจริงนะครับมากกว่าใช้แนวคิดอุดมคตินะครับนะครับใช้หลักการแบบมากกว่า Impressionist นะครับนะจะใช้รูปแบบของ อาจจะจินตนาการมากกว่านะครับนะก็จะมีในเรื่องของนะครับความสมจริงความ อะไรใส่อารมณ์เหมือนกับว่าเขาได้ใส่อารมณ์เข้าไปในผลงานด้วยนะครับก็จะแสดงลักษณะของ อากัปกิริยาแล้วก็สีหน้าอาการของบุคคลนะครับนะ ให้ดู มีความรู้สึกแบบ คล้ายๆกับความเป็นแบบโรแมนติกนะครับนะมันดูแบบมีความรักกันเหลือเกินหรือรู้สึกผิดหวังก็ผิดหวังแบบผิดหวังออกมาอย่างเห็นได้ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของงานจิตรกรรมศิลปะบาโรกหรือบาร็อกนะครับเห็นไหมครับก็จะเน้นในเรื่องของการแสดงลักษณะของสีหน้าอากัปกิริยาเข้าไปด้วยนะครับนะก็จะเห็นไหมครับ มันก็จะดูมีความเป็นจริงมีความสมจริงมีความเป็นโรแมนติกอยู่ในตัว ต่อมานะครับนะก็จะเป็นงานจิตรกรรมศิลปะนะครับ โรโกโกนะครับนะงานศิลปะโรโกโกนะครับ ก็จะเป็นงานจิตรกรรมที่ ในยุคนี้นะครับใน ลัทธินี้นะครับนะก็จะเป็นลักษณะของงานจิตรกรรมที่จะเน้นในเรื่องของ background นะครับเน้นการสร้างภาพวิวทิวทัศน์นะครับนะเน้นในเรื่องของความเจิดจรัสความสว่างของแสงนะครับเน้นในเรื่องของแสงมากนะครับความงดงามของบรรยากาศของอากาศสิ่งที่มันมองไม่เห็นแล้วเขาต้องไปจับวางเข้ามาใส่ นะครับนะทำให้มันดูแล้วแบบมันมีออร่ามันมีชีวิตชีวามันมีความเพ้อฝันนะครับมันมีจินตนาการมันดูชวนน่าหลงไหลนะครับน่าสัมผัสนะครับนะนี่ก็จะเป็นศิลปะโรโกโกนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของงานศิลปะโรโกโกเห็นไหมครับภาพตัวอย่างก็จะมีความแบบคือเน้นแสงเข้ามานะครับนะส่องมาที่จุดเด่นนะครับนะซึ่งเป็นภาพบุคคลอย่างเงี้ย นะก็จะเกิดเป็นออร่าเปล่งปลั่งขึ้นมานะครับทำให้ดูแล้ว ชวนฝันนะครับดูแล้วเคลิ้มดูแล้ว มัน น่าสัมผัสนะครับนะ มันเหมือน มีความจินตนาการที่ ก็สวยงามนะครับนะดูมีความละเอียดอ่อนละมุนนะครับ ก็จะมีการสอดแทรกนะครับเน้นในเรื่องของบรรยากาศวิวทิวทัศน์แล้วก็แสง ต่อมาเรามาดูน่ารู้นะครับนะผลงานจิตรกรรมนะครับนะในลักษณะของโรโกโกเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของการใส่นะครับฉากหลัง ภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์เข้ามาเสริมในตัวของวัตถุในตัวของจุดเด่นด้วยนะครับทำให้มีความสวยมีความน่าหลงไหลนะครับนะก็จิตรกรนะครับที่สร้างผลงานนะครับคนนี้ก็คือใครครับ ใครนะ ใครตอบได้ชื่ออะไรครับ
ฟรองซัว บูเช
โอ้สำเนียงดีมากนะครับครูยังไม่กล้าออกเสียงเลยอีกทีสิ
ฟรองซัว บูเซอะ
โอ้โหสำเนียงดีมากเลยนะครับนะเป็นจิตรกรนะครับคนสำคัญของศิลปะนะครับในยุคนี้นะครับมีความสามารถนะครับในการวาดภาพคนเหมือนอย่างมากเหมือนจริงอย่างมากสังเกตเห็นไหมครับ อากัปกิริยาแบบมีแบบ คือแบบเราระบายสีผิวให้ดูมีเลือดมีเนื้อนะครับมี ดูแล้วมันเหมือนแบบมีชีวิตจริงๆออกมาเลยนะครับนะแล้วก็ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับ การวาดภาพนะครับก็จะเป็นผลงานที่มีความหลากหลายมากนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของ ตำนานนะครับนะ ของกรีกแล้วก็โรมันนะครับ ส่วนสีที่เขาใช้ในการผสมผสานก็จะแน่นอนออกก็จะเป็นสีโทนสดใสนะครับเขียวชมพูแดงฟ้านะครับนะเหลืองเรื่อๆอะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็จะดูน่าดึงดูดแล้วก็น่าสนใจ ต่อมานะครับนะก็จะเป็นงานจิตรกรรมศิลปะลัทธิคลาสสิกใหม่นะครับนี่ก็จะเป็นการวาดนะครับแนวโรแมนติกนะครับเหมือนกันนะครับโรแมนติกเนี่ยมันมีอยู่2แบบนะครับในแนวโรแมนติกเนี่ยก็จะเป็นโรแมนติกแบบบวกกับโรแมนติกแบบลบ นะครับโรแมนติกในเชิงบวกคือความรักสีชมพูความสวยงามอะไรประมาณนี้นี่คือโรแมนติกแบบบวกโอ้เรารักกันเหนียวแน่นเรารักกันปานจะกลืนกินกับอีกภาพหนึ่งก็จะเป็นภาพโรแมนติกในแง่ลบก็คือโอ้ชีวิตมันหมดอะไรตายยากพ่อก็ตายแม่ก็ตายเรือก็แตกอะไรประมาณนี้ไม่เหลือใครแล้วเนี่ยมันก็จะแสดงออกทางสีหน้าออกมาแบบโรแมนติกนะครับแต่เป็นเชิงในเชิงทางด้านลบนะครับ นี่ก็จะเป็นงานจิตรกรรมนะครับศิลปะลัทธิคลาสสิกนะครับนะมีความคลาสสิกนะครับนะ ก็จะมีความเป็นแบบฉบับเฉพาะตัวนะครับ ก็จะเป็นการ แสดงถึงนะครับนะ การใส่รายละเอียดในเรื่องของ outline นะครับหรือเส้นรอบนอกของวัตถุนะครับของตัวสิ่งที่เราจะวาดขึ้นไปนะมีการเน้นนะครับเน้นให้มันดูเข้มให้มันดูชัดเจนมากขึ้นเห็นไหมครับก็จะเน้น outline เน้นเส้นรอบนอกของวัตถุนะครับทำให้มันมีความดุดันมีความเป็นชีวิตจิตใจมีความสมจริงมากขึ้นนะครับก็แสดงสัดส่วนนะครับได้ถูกต้องนะครับนะตามสัดส่วนทั่วไปนะครับแล้วก็มีความสง่างามนะครับเป็นศิลปะนะครับแบบฉบับของกรีกแล้วก็โรมันแล้วก็เน้นในเรื่องของการ ศาสนาแล้วก็สังคมนะครับการทำสงครามนะครับในยุคนี้ด้วย ต่อมานะครับภาพนี้สวยเหมือนกันเลยนะครับนะก็จะเป็นภาพในลักษณะของจิตรกรรมแบบ คลาสสิกนะครับนะก็จะเน้นลายเส้นนะครับเน้น ลายเส้นรอบนอกของวัตถุนะครับนะเพื่อให้ภาพนั้นดูมีความชัดเจนนะครับ ชัดเจนแล้วก็หนักแน่นแล้วก็สวยงามนะครับนะอันนี้เป็นผลงานของใครนะครับ พูดอีกครั้งหนึ่งสิผลงานของใครนะ เอาเงียบเงียบเงียบครูพูดอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้ยังมีคนช่วยตอบอยู่หนึ่งคนเลย นะครับ เอาใครดีช่วยตอบอีกคนหนึ่งสิ พรพิมลตอบได้ไหมพรพิมล ผลงานของใครครับ พรพิมลว่าไง
ภาพในหน้าจอใช่ไหมครู
ใช่ใช่ที่หน้าจอนี่แหละครับ
ชาร์คลุยดาวิด
โอเคครับนะ ให้ความร่วมมือดีมากเลยนะครับนะก็จะเป็นจิตรกรนะครับที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้วางรากฐานนะครับของศิลปินนะครับไอ้โทษทีนะครับของศิลปะลัทธิคลาสสิกใหม่นะครับลักษณะของผลงานนะครับศิลปะก็จะยึดรูปแบบแนวคลาสสิกนะครับนะแนวแบบฉบับของโบราณของอียิปต์นะครับนะ โดยนำรูปแบบมาปรับปรุงแล้วก็ดัดแปลงสร้างสรรค์ขึ้นนะครับนะออกมาใหม่นะครับโดยเน้นเส้นนะครับรอบนอกของวัตถุนะครับ นะให้มันดูเข้มแล้วก็ดูสมจริงนะครับนี่เป็นแบบฉบับนะครับของงานศิลปะจิตรกรรมศิลปะลัทธิคลาสสิก นะโอเคนะครับนะครูก็ได้พูดคร่าวๆนะครับไปทั้งหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานจิตรกรรมนะครับของยุคสมัยนะครับตะวันตกนะครับก็จะมีอะไรบ้างครับ มีจิตรกรรมของเมโสโปเตเมียอียิปต์นะครับ นะแล้วก็อะไรครับกรีกนะครับโรมันนะครับนะกรีกโรมันเนี่ยก็จะเริ่มวาดภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะ ถ้าเกิดเมโสโปเตเมียนี่เกี่ยวกับอะไรครับภาพจะเกี่ยวกับลักษณะของอะไรครับ เมโสโปเตเมีย
แม่ผาค่ะ
เกี่ยวเมโสโปเตเมียยุคเมโสโปเตเมียก็เป็นภาพลักษณะภาพแบบเป็นแบนนะครับวาดเกี่ยวกับกษัตริย์หรือเทพเจ้า ส่วนอียิปต์นี่ก็จะเป็นลักษณะเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับการบูชากษัตริย์เหมือนกันของเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการใส่อักขระตัวหนังสือด้วยพอมาในยุคสมัยของกรีกเนี่ยก็จะมีการเน้นในเรื่องของ การ วาดภาพนะครับบนภาชนะนะครับนะวาดภาพสรีระร่างกายพอในยุคของโรมันเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของศาสนาคริสต์เข้ามานะครับจนมาถึงศิลปะโรมันเนก็ศาสนาคริสต์นะครับนะจนศาสนากอธิกเนี่ยก็มีการใช้กระจกเนี่ยมาตัดแล้วก็มาประดับตกแต่งตามโบสถ์วิหารนะครับก็ในเรื่องของศาสนาเป็นต้นมาเลยนะครับนะจนมาถึงศิลปะสมัยฟื้นฟูวิทยานะครับก็จะเน้นในเรื่องของ ศาสนาเนี่ยน้อยลงแล้วก็จะเน้นในเรื่องราวของอะไรครับ การทำมาหากินการดำรงชีวิตนะครับของคนในยุคสมัยนั้นนะครับจนมาถึงศิลปะของอะไรครับ บาโรกหรือบาร็อกนะครับก็จะเน้นในเรื่องของการแสดงสีหน้าอากัปกิริยานะครับของบุคคลมากขึ้นการใส่อารมณ์มากขึ้นจนมาถึงศิลปะยุคสมัย โลโกโกก็จะเน้นในเรื่องของอะไรครับแสงนะครับซึ่งส่องมาสู่ตัววัตถุแล้วก็เน้นในเรื่องของ background พื้นหลังนะครับให้มันดูมีความสดใสชวนฝันนั่นเองจนมาถึงศิลปะสุดท้ายที่เราพูดถึงไปก็คือศิลปะอะไรครับ คลาสสิก นะครับก็จะมีการเน้น เอาลายนะครับเส้นรอบนอกของวัตถุนะครับเข้มนะครับให้มันดูตัดแล้วก็มีความชัดเจนนะครับแต่ยังคง ความเหมือนจริงอยู่นะครับแต่ว่าเน้นความชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับคือศิลปะ ยุคคลาสสิก ครับอันนี้วันนี้ก็จบนะครับในเรื่องของ งานศิลปะนะครับในยุคสมัยนะครับตะวันตกนะครับก็จบในเรื่องของงานจิตรกรรมนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยสัปดาห์ที่ 33เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของ งานประติมากรรมในแต่ละยุคสมัยของสากลกันนะครับในสัปดาห์หน้า นะครับ มีใครจะถามอะไรไหม ไม่มีนะครับ โอเคไม่มีใครถามนั้นเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของงานประติมากรรมกัน ไม่มีใครถามนะ ไม่มีใครถามนะครับก็สวัสดีนักเรียนนะครับทั้งหมดเลยนะครับ30คนที่เข้ามาวันนี้นะครับรู้สึกดีใจมากเรียนเยอะด้วยนะครับนะ ก่อนหน้านี้เรียนวิชาอะไรนะดนตรีใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ดนตรีใช่นะครับนะ วันนี้นะครับ ไม่มีการให้งานนะครับ ไม่มีการให้คะแนนพิเศษนะครับวันนี้ไม่ได้ให้นะครับ เดี๋ยวจะให้งานเนี่ยในสัปดาห์หน้าแล้วก็จะมีการให้คะแนนพิเศษในสัปดาห์หน้านะครับก็คือคะแนนเรื่องของการเปิดกล้องนะครับเดี๋ยวก็จะมีการตอบคำถามด้วยนะครับในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ ก็เรียนกันแบบสบายๆนะครับไม่มีคะแนนพิเศษไม่มีการบ้านนะครับเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ